เสน่หามาเฟียผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ จูลี่เลขาสาวสวยเพียงหนึ่งเดียว ท่ามกลางเหล่าชายฉกรรจ์ในแก๊งมาเฟีย ต่างรู้ดีว่ากุหลาบสวยดอกนี้มีหนามแหลมคมเพียงใด จูลี่เปรียบเสมือนมันสมองของแก๊งมาเฟียมาโดยตลอด ถึงแม้เธอจะอยู่เบื้องหลัง น้อยคนนักที่จะรู้ว่าเธอมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของไคเลอร์ ผู้กุมอำนาจแก๊งมาเฟีย ด้วยวัยเพียง 35 ปี เขาสามารถควบคุมอิทธิพลของกลุ่มต่างๆ มาเป็นของตนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไคเลอร์ไม่เลือกวิธีการ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายของตน กระทั่งเขาต้องสูญเสียภรรยาอย่างลูอิส ด้วยเงื้อมือของศัตรูเขาที่ต้องการให้ไคเลอร์วางอำนาจในมือที่มีอยู่เพื่อแลกกับหญิงคนรัก แต่ไคเลอร์เลือกอำนาจ เขาหันหลังให้กับภรรยาอย่างเลือดเย็น โดยไคเลอร์สัญญากับตนเองว่าเขาจะจัดการทุกคนที่ทำร้ายลูอิส ด้วยเนื้อมือของเขาเอง แล้วเขาก็ได้พิสูจน์สิ่งที่เขาพูด โดยการสังหารหมู่ศัตรูแบบไม่เลือกหน้า หรือกระทั่งวิธีการ นั่นยิ่งทำให้กลุ่มแก๊งต่างๆ หวาดกลัวอิทธิพลของไคเลอร์ หลายปีที่ผ่านมา จูลี่ได้แต่แอบเฝ้ามองไคเลอร์กับลูอิสอย่างอิจฉา เขาจะทะนุถนอมเธออย่างที่เขาได้ปฏิบัติต่อลูอิสไหม กระทั่งการตายของลูอิสเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าอำนาจที่ไคเลอร์มีในมือ จูลี่ได้แต่แอบหลั่งน้ำตาให้กับความโง่งมของตนเอง จุดจบของผู้หญิงที่อยู่ข้างกายมาเฟียหนีไม่พ้นการถูกลอบสังหาร แม้ไคเลอร์จะมีอิทธิพลมากมายเพียงใด แต่ก็ไม่อาจช่วยหญิงคนรักได้ นั่นคือความจริง จูลี่ตัดสินใจกับตนเอง เธอควรเลิกเพ้อฝันถึงความรักเลื่อนลอย ใบลาออกในซองสีขาวถูกยื่นต่อหน้าไคเลอร์ ผมไม่อนุญาตให้คุณออก คุณก็รู้จูลี่ ที่นี่ไม่ใช่บริษัท คนจะออกที่นี่ได้ก็ต่อเมื่อไร้ลมหายใจเท่านั้น ซึ่งคุณก็รู้ว่าเป็นกฎของที่นี่ ค่ะ ฉันรู้ หากคุณต้องการชีวิตฉันจริงๆ ฉันก็ยินดีจะไม่ร้องขอ จูลี่เชิดหน้าสวย ภายใต้ความสวยแฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยว นี่คือข้อดีของจูลี่ เธอไม่เคยแสดงอาการหวาดกลัวเมื่ออยู่ต่อหน้าเขา ผมให้คุณลาพักร้อนได้เท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ผมมอบให้คุณได้จูลี่ คุณก็รู้ ผมไม่อาจวางใจใครได้หากไม่มีคุณ งั้นคุณควรคิดสมัย คนที่คุณควรวางใจมากที่สุด คือตัวของคุณเองมากกว่า ฉันไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจที่จะออกไปจากที่นี่ ไคเลอร์จ้องมองแววตาคู่สวยที่มุ่งมั่นแน่วแน่ หากคุณไม่อยู่ที่นี่แล้ว คุณจะไปอยู่ที่ไหน ผมรู้ว่าคุณตัวคนเดียว ตลอดหลายปีมานี้คุณไม่เคยไปที่ไหน นอกจากที่นี่เท่านั้น จูลี่ปิดปากเงียบไม่ตอบ ผมจะรอคุณ จูลี่ คุณอย่ารอฉันเลยค่ะ หลังจากนั้นไคเลอร์ไม่ได้ยินข่าวคราวของจูลี่อีกเลย ตลอดระยะเวลา5 ปี ทั้งที่หลายคนออกตามสืบร่องรอยของเธอ ราวกับเธอไม่มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ด้วยประสบการณ์ที่คลุกคลีกับวงการสีเทามานาน ย่อมทำให้จูลี่รู้ช่องทางในการซ่อนตัวตน ชื่อใหม่ของจูลี่คือจูน เธอเปลี่ยนแปลงตัวเอง กระทั่งการแต่งตัว จากเสื้อผ้าแบรนด์เนมเข้ารูป สีสันฉูดฉาด กลายมาเป็นเสื้อหลวมโคกที่มีเพียงโทนสีดำสีเดียวในตู้ของเธอ ตั้งแต่จูนเลือกใช้ชีวิตชานเมืองห่างไกลผู้คน เธอได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง จากสถานที่แห่งนี้ ที่ผ่านมา เธอเลือกใช้ชีวิตภายใต้เงาของไคเลอร์มาโดยตลอด จูน คุณไม่คิดจะคบใครบ้างหรือไง นิก คุณพูดแบบนี้ ไม่ได้ต้องการอะไรพิเศษใช่ไหม เสียงถอนหายใจของนิก ทำไมคุณถึงไม่ลองเป็นผู้หญิงอ่อนหวานอย่างคนอื่นดูบ้าง หากคุณยอมแกล้งโง่สักหน่อย ป่านี้พวกผู้ชายคงวิ่งตามคุณกันเป็นพรวน แล้วทำไมฉันจำเป็นต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ ต่อให้ฉันยอมทำแบบนั้น แล้วหลังจากนั้นล่ะ จูน คุณคิดจะเป็นโสดอย่างนี้ไปตลอดหรือไง คงไม่ใช่ว่าคุณรอใครอยู่ใช่ไหม หัวใจของจูนยังคงคิดถึงเพียงแต่เงาของเขา ต่อให้เขาเป็นคนโหดร้าย แต่เธอได้มอบหัวใจของเธอให้เขาไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่เธอเรียกคืนมาไม่ได้ กระทั่งถึงตอนนี้ เธอเองยังลืมเขาไม่ได้สักที ต่อให้ข้างกายไคเลอร์ไม่มีลูอิส ก็ยังมีผู้หญิงอีกหลายคน ที่พร้อมมอบกายมอบใจให้กับเขาโดยไม่ต้องเอ่ย แต่พอคิดแบบนี้จูนก็รู้สึกผิดหวังในใจ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน สายตาของนิกเหลือบไปเห็น ชายรูปร่างสูงในชุดสูทสีดำ เขากำลังเดินตรงมาทางนี้ บรรยากาศรอบข้างแปรเปลี่ยนไปเป็นแรงกดดัน กระทั่งนิกรู้สึกราวกับหายใจหายคอไม่สะดวก คงไม่ใช่ผู้ชายคนนี้ ที่ทำให้เธอยอมหันหลังให้กับฉันหรอกใช่ไหม นิกตกใจสายตาคมกริบคู่นั้น จ้องมองมาทางเขาอย่างไม่วางตา ฉันไม่รู้จักคุณ คุณคงจำคนผิดแล้วล่ะค่ะ ไคเลอร์ประเมินหญิงสาวต่ำไป หากเธออยากพบเขา ป่านี้เขาคงไม่ต้องลำบากลำบนตามหาเธอมาตลอด5 ปี กลับไปทำงานกับผมเถอะนะจูลี่ คุณคงจำคนผิดแล้วล่ะครับ เธอไม่ได้ชื่อจูลี่ แต่เธอชื่อจูน เมื่อได้ยินอย่างนั้น ไคเลอร์นิ่งเงียบครู่หนึ่ง ก็ได้ จูน คุณกลับไปช่วยงานผมเถอะ ตอนนี้ผมต้องการคุณ พอไม่มีเธอ ทุกอย่างย่ำแย่กว่าที่เขาเกินจะรับมือเพียงคนเดียวไหว พอรับคนใหม่มาแทนที่ กลับทำผลงานไม่ได้ดีอย่างจูลี่ที่เคยทำมาตลอด ฉะนั้นเลขาไคเลอร์จึงถูกเปลี่ยนเป็นว่าเล่น กระทั่งถึงตอนนี้ หลังจากมีคนบอกว่าเคยพบผู้หญิงที่มีส่วนคล้ายจูลี่ ไคเลอร์ไม่คิดที่จะปล่อยโอกาสตรงหน้า แม้อาจจะดูเลือนลาง นิกได้แต่มองคนทั้งคู่อย่างมึนงง พวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอครับ ใช่ ไคเลอร์ตอบสั้นๆ ฉันไม่รู้จักเขา ไคเลอร์หรี่ตามองจูลี่ เธอแสดงท่าทีเหินห่างเขาอย่างเห็นได้ชัด เดิมทีไคเลอร์เข้าใจว่าเขาสามารถกุมอำนาจมากมายไว้ในมือ ครอบครองธุรกิจต่างๆ ได้เพียงคนเดียว แต่เมื่ออำนาจมากขึ้น สิ่งตอบแทนที่เขาต้องจ่าย ก็ต้องมีมูลค่าสูงขึ้นกว่าคนทั่วไป บ่อยครั้ง เริ่มมีคนคิดจะคานอำนาจกับไคเลอร์ ชีวิตของเขาราวกับแขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ ไคเลอร์ถอนหายใจเฮือก เป็นธรรมดาที่จูลี่ไม่อยากร่วมงานกับเขา หากมีโอกาส เขาอยากให้เธอติดตามเขากลับไปด้วย แค่ติดต่อเบอร์ของคนในนามบัตรนี้ เขาก็จะพาคุณมาหาผมทันที ไคเลอร์ยื่นนามบัตรใบหนึ่งไปตรงหน้าของจูลี่ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ว่าจะไม่กลับไป หากเธอกลับไป เธอจะเป็นแบบลูอิสหรือเปล่า จูลี่ยิ้มขมขื่น ภาพการจากไปของลูอิสเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งนั้น ไคเลอร์ยังเลือกอำนาจ ไม่แน่ ถ้าหากเธออยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ไคเลอร์อาจไม่เลือกช่วยเธอ ไคเลอร์หมุนตัวเดินจากไป หลายวันมานี้จูลี่ยอมรับ ความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อไคเลอร์ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง นิกรู้ดี ถึงภายนอกจูลี่ไม่แสดงความรู้สึกใดๆ แต่ทุกครั้งสายตาของเธอมักเหม่อลอยไปไกลโดยไม่รู้ตัว เขาหวังว่าอยากให้เธอมีความสุข หากกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายคนนั้น ทำไมไม่ไปหาเขาล่ะ เอาแต่นั่งคิดอยู่แบบนี้ ก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ จูลี่หันไปจ้องหน้านิก ฉันไม่อยากมีจุดจบเหมือนลูอิส จูลี่เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูอิสให้นิกฟัง เมื่อเข้าใจนิกตอบ คนเรามีใครบ้างที่ไม่เคยตัดสินใจผิดพลาด ชีวิตคนเพียงคนเดียว กับอีกหลายคน ถ้าหากเป็นเธอจะเลือกใคร ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ย่อมมีคนที่ต้องเสียสละ ผมคิดว่าลูอิสอาจไม่โทษเขา เมื่อเธอตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายที่อันตราย เธอย่อมรู้ พร้อมยอมรับการตัดสินใจของเขาอยู่แล้ว ไม่ใช่เธอไม่กลัวตาย แต่เธอพร้อมที่จะตายเพื่อคนที่เธอรัก ดวงตาของจูลี่ปรากฏแววชื่นชมในตัวนิก เธอไม่เคยคิดมาก่อนถึงเหตุผลข้อนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไคเลอร์แต่งงานกับลูอิสต้องผ่านความยากลำบากขนาดไหน เธอถึงได้กุมหัวใจเขาไว้ภายในมือตลอดหลายปี คำตอบอยู่ใกล้ แต่เธอกลับมองไม่เห็น ไม่แปลกที่เธอจะทำได้เพียงแค่เฝ้ามองทั้งคู่ หากเป็นเธอ เธอจะยอมเสียสละตัวเองเพื่อไคเลอร์ไหม ฉันจะกลับไปหาเขา นิก ฉันจะไปหาคำตอบที่ค้างอยู่ในใจของตัวเอง นิกถอนหายใจอย่างโล่งอก การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ฉันวิ่งหนีในช่วงระยะเวลาหลายปีมานี้ ไม่ว่าจะยังไง ฉันจะไม่ลังเลใจอีก บอสครับ คุณจูลี่กำลังจะเดินทางกลับมา จริงหรือ รายละเอียดการเดินทางอยู่นี่แล้วครับบอส ไคเลอร์มองจอแท็บเล็ตที่บ่งบอกถึงวันเวลาที่จูลี่จะเดินทางมาถึง เธอมาช้ากว่าที่เขาคาดคิดไว้ ครั้งนี้ได้เจอหน้ากันอีกครั้งเขาจะเริ่มต้นใหม่ ให้เธอรู้จักเขาในมุมมองที่เธอไม่เคยรู้ โดยเฉพาะเรื่องที่เขาปิดบังเธอ ไคเลอร์รู้อยู่แก่ใจ ว่าจูลี่คิดยังไงกับเขา แต่เขาต้องแกล้งทำเป็นไม่หวั่นไหวให้กับเธอ นั่นเพราะเขามีลูอิสภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วทั้งคน เขาไม่สามารถเลิกกับเธอ เพียงเพราะเขารักคนอื่น ไคเลอร์เคยถามตัวเองว่าลูอิสทำผิดอะไร ในเมื่อที่ผ่านมาเธอเผชิญเรื่องราวต่างๆพร้อมกันกับเขา นั่นทำให้ไคเลอร์ได้แต่ตำหนิตัวเองที่แอบมีใจให้กับหญิงคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยา ทว่าลูอิสรับรู้ทุกเรื่องราวของเขา แต่เธอให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง กระทั่งลูอิสจากโลกใบนี้ไป เขาแก้แค้นให้กับเธอด้วยความเดือดดาล พอมารู้ตอนนี้กลับรู้สึกน่าหัวเราะให้ตัวเองที่คิดมาตลอดว่าภรรยาของเขาแสนดี ลูอิสเป็นฝ่ายเสนอแผนการครั้งนั้น ให้แก่ศัตรูของเขา โดยไตร่ตรองไว้เป็นอย่างดี หากเขายอมสูญเสียอำนาจ เธอก็ได้พิสูจน์ว่าเขายังรักเธออยู่ แต่หากเขาไม่ยินยอม เธอยอมให้เขารู้สึกผิดต่อเธอไปชั่วชีวิต กระทั่งผู้หญิงที่เขารัก ยังไม่อาจปกป้องได้ ไม่ว่าผู้หญิงคนไหน ก็ไม่กล้าที่จะรักเขาอย่างแน่นอน ไคเลอร์หวนนึกถึงคำพูดก่อนตายของศัตรูที่สมเพชความโง่ของเขาก่อนสิ้นใจ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยคิดว่าลูอิสร้ายกาจขนาดนี้ เธอวางแผนทุกอย่างไว้อย่างรอบคอบ เพื่อทำลายเขาและจูลี่ ทั้งที่ก่อนหน้านั้น เขาไม่เคยคิดสักนิด ว่าภรรยาของเขาจะเลือกลงมือได้เด็ดขาด ไคเลอร์ขบกรามกรอด เขาพยายามลืมเรื่องที่ผ่านมา เขาจะไม่ยอมสูญเสียโอกาสที่ได้มา โดยอีกเด็ดขาด เขาเคยได้ลิ้มรสความเสียใจ แต่หลังจากได้รู้ความจริง เขากลับรู้สึกเป็นอิสระ ภายในโรงแรมจูลี่หลับอยู่บนเตียงสนิท กระทั่งไม่รับรู้ว่าภายในห้องของเธอ มีชายชุดดำยืนมองเธออยู่ เขาลูบไล้ปลายนิ้วบนผิวขาวอย่างเบามือ จูลี่ตกใจ เธอรีบร้อนเปิดไฟข้างเตียง ทันทีที่ไฟส่องสว่าง ใบหน้าของอีกฝ่ายเด่นชัดจนเธอแทบไม่อยากเชื่อสายตาตนเอง ไคเลอร์ คุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ ผมรอคุณไม่ไหว จึงตัดสินใจมาหาคุณเอง ดูท่าจะเร็วกว่าจริงๆ จูลี่ไม่เข้าใจเหตุผลที่เขาต้องรีบร้อนมาหาเธอ เธอสูดลมหายใจลึก ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณค่ะ ไคเลอร์ จนถึงตอนนี้ เธอควรบอกเขาให้ชัดเจน ฉันแอบรักคุณมานานแล้ว แต่ฉันไม่กล้าบอกคุณ ผมรู้แล้ว จูลี่ตัวแข็งทื่อ เธอถูกรวบตัวเข้าในอ้อมอก ผมรู้มานานแล้ว แต่ผมไม่กล้าพอที่จะตอบรับความรู้สึกของคุณ อ้อมแขนที่กอดเธอช่างอบอุ่นอย่างนี้ หากคิดย้อนกลับไป เธอพอจะเข้าใจเหตุผล ไคเลอร์ซุกใบหน้าลงกับซอกคอขาว จูลี่ คุณจะรังเกียจไหม ที่จะเป็นภรรยาของมาเฟียอย่างผมไปตลอดชีวิต ไคเลอร์กล่าวน้ำเสียงต่ำพ่าง ฉันยินดีที่จะเป็นภรรยาของคุณค่ะไคเลอร์ ชายหนุ่มก้มหน้าลงจูบริมฝีปากบาง จบบริบูรณ์